ทู สิราษฎร์โพสต์แล้วหลังรักร้าวพลอยเพราะมือที่3เดือดสนั่นข้ามวันข้ามคืนกันเลยค่ะสำหรับแฮชแท็กพลอยหอวัง หลังจากที่สาวพลอยหอวังออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มทู สิราษฎร์ อินทรโชติแล้วเรียบร้อย เพราะความเจ้าชู้ของฝ่ายชาย โดยเรื่องนี้มีทั้งมือที่3 4 5 เข้ามาเกี่ยวข้อง ล่าสุดทู สิราษฎร์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก พร้อมชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่า สวัสดีครับ ผมทู สิราษฎร์วันนี้อยากจะบอกกับทุกคนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดระหว่างผมกับพี่พลอย ผมขอยอมรับว่ามันเกิดขึ้นตามจริงที่พี่พลอยได้ให้สัมภาษณ์ และผมผิดเองทุกอย่าง โดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ผมขอโทษทุกๆคนที่คาดหวังในตัวผม โดยเฉพาะพี่พลอยหอวัง หลังจากที่ผมได้ทำเรื่องแย่ๆลงไป ผมเป็นคนเลือกที่จะเดินไปบอกพี่พลอยด้วยตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดมาหลายเดือนแล้ว ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว ไม่ได้มีใครอย่างที่ทุกคนเข้าใจ และเรื่องสุดท้ายที่อยากขอร้องทุกคน คือผมไม่อยากให้ดึงเอาเพื่อนผู้ชาย ผมมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันมาจากสิ่งที่ผมได้ทำด้วยตัวเองทั้งนั้น ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆทุกอย่าง และขอโทษกับสิ่งแย่ๆที่ได้ทำลงไป